ไปสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมนี้ไม่มีผีจริงเหรอวะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมของทาง TechCat นะครับผมที่ทำมานะ TechCat เป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป อ่ะ และนี่ก็คือ TechCat นะครับผม ไปเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้จะไม่มีผีจริงหรือเปล่า กาลครั้งหนึ่ง สักประมาณเมื่อกี้นี้ วัด มีใครคนหนึ่งเขาต้องการเงินไปซื้อคอมใหม่ เนื่องด้วยเขามีเงินแค่หนึ่งแสนบาทเดียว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 อันนี้ก็เยอะแล้วนะ และเกือบจะซื้อคอมได้แล้ว แต่ทว่า ฮะ ที่ทำงานมันอยู่ไกลบ้าน แล้วไงต่ออ่ะ เออ เขาเลยหาที่พักราคาถูกใกล้ที่ทำงาน จะได้ไปทำงานสะดวกและจะได้ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ได้ไวๆ แต่ดันเจอเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เอ๊ะ อ่า และนี่ก็คือภายในเกมนะ แต่ก่อนอื่น ขอปรับเมาส์ sensitive ได้ปะวะ โอเค ยังปรับได้นะ ขอบคุณทาง TechCat ที่ทำมานะครับผม Setting Control Apply Continue ไป มา นี่แหละกำลังดี ป้า ป้าจ๋า ใช่ป้าจริงวะเนี่ย สวัสดีจ้า ใช่คนที่ติดต่อมาหาห้องเช่าที่ราคาถูกสุดๆใช่ไหม อ๋อ ใช่แล้วป้า โอ้ดีดี แถวนี้มันเงียบสงบมาก ไม่ค่อยมีคนผ่านมาเลย เอาเป็นว่าลองเข้าไปดูในห้องก่อนแล้วกัน ห้องเธออยู่ชั้นบนนะ ห้องติดบันไดเลย โอเคครับป้า หาห้องพักเดี๋ยวนี้ ฮะ เขาบอกป้าที่ไหนวะ ป้า ป้า ขออีกรอบดิ ที่ไหนวะ ห้องติดบันได นี่ โอ้โห แม่งติดบันไดจริง ไหนดูห้องอื่นดิ ประตูรากคนละล็อกทุย อือหือ เอาจริงมุมนี้มันเป็นความรู้สึกว่ามุมแบบ มันดูแคบนะ อันนี้ห้องติดบันได เออ แม่งติดบันไดจริง ไป ห้องอื่นก่อน ไม่ได้ เข้าห้อง ห้องเราห้องนี้สินะ อืม ก็ได้อยู่แหละ กลับไปคุยกับป้าเพื่อเช่าห้อง อ้าว อย่าห้องนี้ไม่ใช่เหรอ ไหนบอกห้องติดบันได มึงไม่ได้เช่าห้องนี้ ไม่เพื่อน ครับ เป็นไงบ้างห้องโอเคไหม อ่า แถวนี้ปลอดภัยจริงเหรอป้า แน่นอนแน่นอนป้าอยู่ตั้งนานไม่เจอโจรอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า เป็นไงบ้างล่ะห้องโอเคไหมเดี๋ยว อ่าทำไมห้องถึงไม่มีหน้าต่าง อ๋อพอดีว่าป้าปรับปรุงบ้านอะธรรมดาของห้องเช่าน่ะนะ ป้างบไม่พอเลยเลยยังไม่ได้ใส่หน้าต่างเดี๋ยวป้าอย่างนี้ฝนตกทำไงล่ะวันนี้ยิ่งฝนตกอยู่ด้วยช่วงนี้ มันเป็นบ้านธรรมดานี่แหละใช่ใช่ไม่ได้มีประวัติอะไรไม่ดีเลยป้าผมไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมป้ารีบ รีบพูดก่อนนะ เอ๊ หรือว่า ป้า ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหมป้าอืม อ่าเช่าห้องก็ได้อ่ะจะได้เก็บตังค์ไปซื้อคอมได้โหมีแสนนึงไม่พอเลยเนี่ย อ่าไปทำงานเหรอป้าไปก่อนนะขอขอเช่าห้องแค่นี้แหละไปทำงานเหรอ อุ้ย พี่วินมาอยู่ที่นี่ตอนไหนครับ พี่วิน ทำไมหน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะ เพ่ไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด ห่างจากนี่สองซอย โอ้แถวนี้มีคนมาเช่าบ้างแล้วเหรอเนี่ย อ๋อพอดีเพิ่งย้ายมาวันนี้เนี่ย อืม มีอะไรเหรอไม่ใช่เรานี่หว่ามีอะไรเหรอ อ่าไม่มีอะไรหรอกอาจจะจำผิดซอย เอาเป็นว่าจะไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด สองซอยถัดไปใช่ไหมล่ะไปเลยไหมเอาไปเด้รออะไรล่ะ วันที่หนึ่งช่วงกลางคืน โอ้โห มันก็มืดเหลือเกิน แต่แสงไฟสวยนะ อ่าอย่างน้อยมีจานดาวเทียม ยู บี ซี ป้า อ่ะไปไม่ได้ไม่ให้ไปด้วยบังคับ เข้าห้อง อุ๊ย เชี่ย เสียงเคาะมาจากหลังประตู แหมเพื่อนกันห้องไม่เกรงใจเลยเนี่ย หรือหรือหรือว่า พรุ่งนี้ต้องไปเตือนหน่อยละแม่งเอ้ยคนจะหลับจะนอนมาเคาะอะไรอยู่ได้เออ อ่า ดูของออนไลน์ซะหน่อยอือหือ ตังมีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทขาดอีก พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท อือหือ อาร์ โอ จี Strix Scar สิบเจ็ดโอ้โห ชัดเจน สเปคครบ ครบถ้วน แถมฟอนต์สวยด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อตังค์ไม่พอนะพัดลมก็มีอยู่แค่เนี้ย โอ้โห อึดอัดตายเลยนอนนอนนอนไอ้เพื่อนข้างห้องแม่งเคาะอยู่ได้น่ารำคาญ นอน นี่เช้าใช่บอ เอ๊ะ ทำไมมันมีสองวะ อันนี้ประตูอะไรอะ What ทำอะไรไม่ได้ออกนอกห้องแล้วกันนะ สาบานว่านี่เช้า ป้าจะ อุ้ย ว่าไงอะหลับสบายดีไหมหลาน อ่า อ่า ก็สบายแหละ อ่า เพื่อนข้างห้องเสียงดังนะป้า ช่วยไปคุยหน่อยดิแม่งเคาะอยู่ได้ทั้งคืนนะรำคาญเนี่ย เออ ฮะ เธอพูดอะไรนะ บ้านนี้มีเธอเช่าเช่าแค่คนเดียว นะนี่ เดี๋ยวนะป้า แสดงว่าห้องนี้ผมมันมีผีงั้นเหรอ เอ่อ คือถ้าเธอกลัวเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวป้าจะไปหาหมอผีมาไล่ให้ แต่ป้าเงินไม่พอจ้างอะสิ เงินเดือนไปสี่วันถึงจะออกขอยืมก่อนได้ไหมหรือว่าจะรอดีอะ อ่า อืม เอาสามร้อยบาทเองอะให้ให้ไปเถอะเป็นไรหรอก หลังจากนั้นคุณก็จ่ายเงินให้ป้าเพื่อทำพิธีไล่ผีทั้งหมดสามร้อยบาท อืม สาม เออ นั่นไง เนี่ยพูดเหมือนกูได้เลยสามร้อยบาทสินะ หลังจากนั้นก็ไม่เจอผี ฮะ What the f เฮ้ย เดี๋ยวนี่ นี่คือจบหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย What เอาใหม่ดิ การละครั้งสองเมื่อนานสักเมื่อกี้นี้ อ่ะ โห เห็นเขาว่ามีจบหลายแบบนะ กินนี้น่าจะเป็นแบบที่หนึ่งนะ ไม่เจอผีไล่ผีเรียบร้อย What เออ ไม่เจอผีจริงจริง นั่นขอเร็วๆ ไปเร็วๆเลยรอบนี้ กลับไปคุยกับป้าเพื่อเช่าห้อง ป้าขอเช่าห้องเลย โถห้องเทพ พี่เวน ไป อยู่ต่อ ไม่มีอะไร ว่าแต่พี่วินหน้าหล่อไม่เปลี่ยนเลยนะพี่วิน พี่วินเบนซิน ทำงานได้เงินหนึ่งพันบาท นอน มากับไอ้เพื่อนข้างห้อง สงสัยฟิตจัดใส่กันแสลงอามา ขอ ขอมุกนี้หน่อย มา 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 นอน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  เนี่ยยังจัดกันอยู่ไหม ไม่มีแล้วเนอะ ไปเลยเนอะ โอ้ยสบายมากเลยเพื่อน ป้าเอ้ยป้า เฮีย เอาจริงนะพี่ได้ยินเสียงเคาะทั้งคืนเลย วันก่อนพี่ว่าจะบอกอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจ ว่ามันมีบ้านเช่าผีสิงที่คนอยู่ได้ไม่เกินห้าวันจะตายทุกคนเนี่ยอ่ะฮะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายออกให้ไวเถอะนะ วันนี้ไปไหนดีล่ะไปทำงานเนี่ยผมจะซื้อคอมต้องหาตังค์ อ่า ทำงานได้เงินมาอีก หนึ่งพัน บาท แต่ก่อนอื่นขอสำรวจหน่อยซิว่ามันมีอะไรบ้าง จากใจนักสำรวจทั่วแดนอีสาน ไม่มีอะไรเลย มึงไม่ได้เข้าห้องนี้ไหมเพื่อนใช่กูอยากสำรวจไง โอ้โหไอ้นี่ก็ประตูล็อกเมทัลเมทัลล็อกซะด้วย เอ้ยอะไรอะ ทำไมมีของอยู่ตรงนี้แล้ว ปิดอย่างเงี้ยมันจะเข้ายังไงวะ เออ เฮ้ยมีรูว่ะรอบนี้ เฮ้ยเมื่อคืนจัดกันหนักเราต้องส่องสักหน่อย ห้องว่างที่ชัดแม่งมีเสียงได้ไงวะ เสียงแมวที่ไหนร้องช่างมันนอนดีกว่า ยังมีอยู่ไหม ขอส่องได้ไหม ใกล้แล้วครับพี่น้อง ขาดอีก หนึ่งพัน บาทจะได้ซื้อคอมแล้ว ป้า อ่ะป้ากูหายอีกแล้ว เฮียผมจะซื้อคอมแล้วเฮีย ไปขอทำงานอีกวันหนึ่ง ไปทำงานไม่สนเจ้าคอม มา ได้เงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เฮ้ย เสียงอะไร หายไปแล้วตรงนี้ของ ไม่มีอะไรใช่ไหม ในที่สุดก็มีตังค์ซื้อแล้ว What ไวมากมาได้ไง โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาส่งทันใจนะเนี่ย จะส่องไหมจะส่องไหมอ้าวมาแล้วต้องส่องหน่อยดีโถเรื่องเสือกเราต้องเอา ไม่เห็นอะไรเลยอีกแล้วก็ยังวันนี้ก็ยังไม่มีอะไร นอน วันที่สี่ ก็เปิดไม่ได้อยู่ดี ป้า ผมได้คอมแล้วขอย้ายออก คุณได้รู้เป้าหมายด้วยการซื้อคอมที่คุณต้องการแล้ว แต่ความลึกลับของที่หอพักยังไม่ถูกเปิดเผย แต่จะไปสนใจทำไมอ่ะถูกถูกถูก เมื่อเราได้ <laughs> ได้การสิ่งต้องการแล้ว วู้ฮู้ จบสองทับสี่ เกมนี้ไม่มีผี จริงๆ หรือเปล่า รอบที่สาม อ่ะ มันอยู่ไกลบ้านแล้วไง ป้ามาขอเช่าเลยป้า อะไรวะ หาห้องพักเดี๋ยวนี้ ป้าห้องเทพมากเลย The best เลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยอีกรอบหนึ่งเขาเข้าไปดูได้ไหม ว่าแต่เรารู้ได้ไงว่าห้องไม่ไม่มีหน้าต่างว่ายังไม่ทันได้เข้าไปด้านในเลย อืม ขอเช่าห้องครับป้า โอเคนะ ไปทำงาน ไปทำงานวันที่หนึ่งเรียบร้อย ไม่มีอะไรนะ นี่เรากลับมาลูปเดิมอีกแล้วหรือนี่ อุ๊ย เชี่ย ผีแน่ๆ เอามา ลอง ลองคำนี้ดูดิ จะมีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มีอะไร ป้า เมื่อคืนผมได้ยินเสียงอะ บอกเพื่อนข้างห้อง ไม่เป็นไรมาก ผม ผมรอได้ ป้า ผมรอได้ ผมรอได้ ขออีกรอบนึงนะ สบายมาก ไม่มีอะไร โอเค ไป โห ไม่ให้ไปด้วยเนื้อโถกาจะสำรวจพี่วิน แม่เจอกี่รอบหน้าก็ยังเท่เหมือนเดิมเลย พี่ พี่วินเบนซิน คิดก่อน โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปทำงานเดี๋ยวนี้ วันที่สองช่วงคืน มา ใกล้ได้ตังค์ซื้อของแล้ว สำรวจไปก็ไม่น่าจะเจออะไรมั้ง อาหารแมวเหรอ เนี่ยเนี่ยมันประตูอะไรอ่ะ งงอ่ะ ขอสำรวจรูหน่อยครับ ใคร ห้องว่าจะมีเสียงได้ไงวะ จริง เอ้ย ถ้าเราได้ตังค์ครบแล้วเราไม่ซื้อล่ะ จะเป็นไง เออว่ะ ดูไม่ได้ เข้าไปห้องป้าก็ไม่ได้ ไปทำงานอีกรอบ แล้วก็ได้ตังค์ แล้วก็ขึ้น แต่ก่อนขึ้น ขอสำรวจห้องแป๊บเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ดี วันนี้มีอะไรไหม เฮ้ย ได้ตังค์แล้ว ไม่เอา ไม่ซื้อ ขอดูอีกรอบนึง ไม่เห็นมีอะไรเลย นอน วันที่สี่ ดูไม่ได้ โอเค ป้า โถหายอะป้าเอ้ย หวัดดีหวัดดี วันก่อนต้องขอโทษทีนะ เรื่องอะไรเหรอ ที่บอกว่ามีผีไงล่ะ คือพี่จำผิดซอยน่ะ อ่า มันอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามโน่นน่ะ เอ้าโถพี่วินมาทำให้ผม ตกใจ อ้าววันนี้ไปไหนดีทำงานเนี่ย โถผมคนขยันน่ะ พี่วิน มามามา รวย ผมรวยแล้ว ผมรวย สำรวจห้องต่อเผื่อเข้าได้ โถเอ้ย ขอเข้าหน่อยก็ไม่ได้ งกจริงๆ ยัง อาหารแมวหายแล้ว จดหมายอะไร ไม่ใช่จดหมาย เฮ้ย ยาย ช่วยด้วย ออกไปหลัง เอามามามา ออกไปหลังไหน ฮะ เอาวะ มีไอเทม วางของ ใครโดนจับอยู่ในนี้หรือเปล่า เออ เต้ อะไรอะ นำกระดาษไปไว้หน้าห้อง โอเค You have used the กระดาษ ขอบคุณ ใช้แล้ว โอเคนะ ใช้แล้วนะ เรียบร้อยนะ อ่าเป็นผีเหรอครับผมอยากรู้ครับอันนี้ผมอยากรู้ครับ ไม่ ต้องการอะหยัง ดันตู้ ดัน ทุบกำแพง เอาเว้ย เราใกล้จะได้เจอแล้ว เกมนี้ไม่มีผีจริงหรือไม่ หลังกำแพงคือห้องที่สกปรก และคุณก็ได้พบกับหญิงสาวที่มีร่างผอมแห้งซีดเผือกเต็มไปด้วยรอยช้ำ คุณตัดสินใจออกจากที่พักและโทรหาตำรวจทันทีหลังจากนั้นป้าเจ้าของร้าน ฮะห้องพักก็ถูกจับในระหว่างที่ออกกับที่กำลังออกไปซื้อของข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกาย เออ หนึ่งในของที่ป้าซื้อมาพบยาเบอร์หนูชนิดรุนแรงราคาสามร้อยบาท ที่ปัจจุบันตำรวจยังไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรอ้าวอย่าบอกนะไอ้ตังที่สามร้อยบาท ที่ตูให้ไปตั้งแต่ใน part แรก มันก็คืออันนี้ โอ้โห นี่คือ ยาฆ่ายาเบอร์หนูสินะ อีป้า เอ๊ะกินนี้เราจบไปกี่รอบนะหนึ่งสองสี่ข้ามสามเฉยเลย อ่ะขออีกรอบหนึ่ง เออว่ะ คุยกับป้าเพื่อเช่าห้อง ขอเช่าห้องครับป้าไปนอน ป้าแม่งอะไรวะ อ้าว อ๋อ ไปทำงานวันที่หนึ่งช่วงกลางคืนเป็นไงโหลูปอีกแล้วครับท่าน เร็วๆนะเร็วๆนะรอบนี้นะ ผีแน่ๆไปนอน ฮันแน่ป้า นี่ไงเห็นไหมไอ้สามร้อยบาทที่เราถ้าให้ป้าไปเนี่ยป้าจะไปซื้อยาเบอร์หนู คืนแรก ก็ไม่มีอะไรนะ ที่เขาบอกอะไรห้าคืนนะ พี่วินบอกห้าคืนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู นี่ไง อันนี้คือยาเบอร์หนูเนี่ยชัวร์เลยอันนี้ยาเบอร์หนู ถ้าเราให้ตังค์ปุ๊บซื้อแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ให้ตังค์ก็ยังซื้อมาเหรอหรือว่าเป็นอาหารธรรมดาวะ ข้องใจแค่อย่างเดียวว่าเอ๊ะรูมันมาได้จังไดนะ พี่วิน ไปทำงานเช้าแล้ว ลุย สอดรู้สอดเห็นต่ออีกรอบหนึ่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย วันที่สี่ช่วงกลางวัน คราวเนี้ยจะไม่จะเล่นแบบไม่สนใจนะ คือแบบจะปล่อยวันไปเลยอะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ทำงาน ช่วงกลางคืน ได้ตังค์ นอน ไม่สน นอน คุณตื่นเช้าขึ้นมา ป้าได้บอกกับคุณว่าได้ทำพิธีไล่ผีเสร็จสิ้นแล้ว อ๋อ หลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากห้องนั้นอีกเลย จบสามทับสี่ อ่า นั่นไง แม้ว่าเราจะไม่ให้ตังป้า แต่ป้าก็ยังเอายาเบอร์หนูไปให้ได้ แต่ว่าการที่เราช่วยสี่ก็คือป้าไม่ทันให้ ในคืนนั้น ก็เลยโดนจับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ไม่มีผี ก็ไม่มีผีจริงๆอะนะ ใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดมาได้ครับผม เข้าไปในช่อง Tech Care นะครับผม แล้วก็โหลดกันมาซะ ที่สำคัญอย่าลืมกดซับ กดไลค์ให้ด้วย ไม่งั้นผมจะไปขยี้คุณเลียนแบบคุณ Tech Care นะครับผม ไปแหละ บาย